สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel99 เดียวนะคะ วันนี้นะคะดาวมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ ให้กับผู้หญิงไทยนะคะ ที่ยังไม่รู้จักตัวตนของหนุ่มเยอรมันนะคะ ที่ยังไม่รู้จักกันดีนะคะ แล้วก็ได้บินมาเยี่ยมเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ มาที่นี่นะคะเพื่อทดลองใช้ชีวิตอยู่กับแฟนนะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ วันนี้ก็มีเคสหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผู้หญิงไทยนะคะที่ ทิ้งบ้านมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ปรากฏว่า พอมาไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่นานนะคะ กำหนดกลับก็ปรากฏว่าแฟนนะคะที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตนะคะ กลายเป็นว่าออกลายค่ะ มาถึงนะคะก็ไม่ทำอะไรนะคะ ก็กินเหล้าเมายาแล้วก็ ชวนทะเลาะผู้หญิงคนนี้ทุกวันเลยนะคะ ผู้หญิงไทยคนนี้นะคะ ก็ทุกข์ใจมากนะคะ แล้วก็คิดว่าฉันจะทำยังไงดีนะคะ อยากจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็บอกกับแฟนว่าฉันอยากจะกลับบ้านนะคะ แบบทนไม่ไหวแล้วสามีแฟนคนนั้นนะคะ เป็นแฟนคนเยอรมันนะก็บอกว่า ก็ฉันให้เงินไปแล้วนะคะ ก็คุณก็ไป กลับเองนะคะ ฉันให้เงินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็รู้สึกเกิดความทุกข์ใจนะคะ ก็เลยแบบ หาทางออกไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะเคสที่เรายังไม่รู้จักกันดีนะคะ ตัวตนของคนดีแล้วนะคะ ที่มาวีเยี่ยมเยียนนะคะ ถ้ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลย เราจะปรับตัวยากแล้วเราก็คนแบบนี้นะคะ มันสามารถทำลายจิตใจเราทุกวันทำให้เรา หันหน้าไปหาใครก็ยากนะคะ เพราะว่าเหมือนกับมาที่นี่แล้วเราหัวเดียวกระเทียมลีบเนาะ ภาษาก็ยังไม่ได้หน่วยงานอะไร เราก็ไม่รู้ว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากที่ไหน อาจจะโดนทำร้ายร่างกาย หรืออาจจะแย่ไปกว่านั้นนะคะ โดนขับไสไล่ส่งนะคะ มีหลาย ๆ เคสนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อน ๆ ฟังว่า เวลาเราคบกับหนุ่มต่างชาตินะคะ ขอให้รู้ว่าศึกษานิสัยดูใจกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งผลีผลามมา แต่งงานกันเลยนะคะ เพราะว่า ให้เราดูรู้นิสัยกันก่อน เพราะว่าเรามาต้องมาเรียนรู้กันเนาะพอถ้าเราอยู่กันไปแล้วมันอยู่ยากอะ่ะ เราจะกลับลำมันก็ยากแล้วนะคะ หลาย ๆ คนก็ ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะคะ ที่มาเจอแฟนนะคะที่ทำร้ายร่างกาย บางคนก็ต้องกลับไทยนะคะ เพราะว่าถ้าแต่งงานไปแล้วยิ่งยากเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเรามามีเยี่ยมเนี่ยเรามีโอกาสนะคะ ถอยได้ถอยห่างได้ห่าง เลิกได้เลิกนะคะ อันนี้คือถ้าเจอเคสที่ไม่ดีก็ถอยห่างออกไปจะดีที่สุด แล้วก็เจอกับคนที่ดียังมีอีกมากมายนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับเคสหลายๆคนที่กำลังมองหาแฟนต่างชาตินะคะ หรือจะกำลังจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ ก็ฟังเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์นะคะ ว่ามันมีเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยที่จริง ๆนะคะ ของเคสแต่ละเคสที่เป็นผู้หญิงไทยนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่ฟังเรื่องราวแล้วชอบก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวนะคะ ดาวจะมีเรื่องราวเรื่องเล่านะคะ ให้ฟังนะคะสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จเอยไม่ประสบความสำเร็จเอยมีเรื่องราวเรื่องเล่าเป็นอุทาหรณ์ผู้หญิงนะคะ เรามาอยู่ที่นี่นะคะ หัวเดียวกระเทียมลีบเนาะถ้าเรารู้หลักรู้ทางก็เหมือนเข็มทิศเนาะที่แบบทำให้เราได้เดินถูกต้องเนาะเวลานั้นถ้าเราไม่รู้อะไรเลยมันก็ยากนะคะ ดังนั้นขอคลิปนี้เป็นแชร์เป็นวิทยาทานนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางมาใช้ชีวิตที่นี่นะคะ ทุกอย่างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและทุกอย่างก็มันต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ก็ขอให้รู้ไว้ว่านะคะ ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจดีๆนะคะ เจอคนดีก็ดีไป เจอคนไม่ดีนะคะ ก็มันจะต้องทุกข์ยากทรมานหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเพื่อนๆเนาะเอาเป็นว่าไว้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย